ชาวราศีมังกรนะฮะกับตัวช่วยและคนกับสถานที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภานะฮะเอาตัวช่วยก่อนนะครับตัวช่วยแรกนะครับที่พอจะช่วยเหลือได้นะครับเรียกว่าเป็นบุพการีนะครับใครที่มีบุพการี ช่วยเหลือปรึกษาหารือหรือว่า มีคำชี้แนะนะครับบางอย่างของผู้ใหญ่นะครับท่านจะเอ่ยปากหรือว่าท่านจะพูดอะไรมาบางเรื่องหรือการช่วยเหลือโดยตรงก็ยังได้สามารถแก้ปัญหาปลดเปลื้องความทุกข์กังวลนะฮะในช่วงนี้ให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับตัวช่วยที่สองคือผู้ใหญ่ที่เรารักที่เราเคารพที่เราศรัทธาบางทีอาจจะเป็น คุณปู่ย่าตายายลุงอาน้าหลานหลานไม่ได้ก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนะครับครูบาอาจารย์ก็ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเรา บางเรื่องตรงกับการช่วยเหลือของใครได้หรือคำปรึกษาให้คำปรึกษาบางเรื่องให้กับเราได้นะครับก็ลองปรึกษาหรือเรื่องราวเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกสักท่านหนึ่งนะฮะที่พอจะช่วยเหลือได้เพื่อนสนิทครับใครที่มีเพื่อนสนิทก็ลองคุยลองให้เป็นคู่คิดคู่ใจที่ปรึกษานะครับบางประโยคหรือบางอย่างเขาอาจจะช่วยโดยตรงหรือทางอ้อมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดีกว่าไม่มีใครเลยนะโอเคครับคราวนี้คนที่ต้องระมัดระวังบ้างครับคนในเครื่องแบบครับช่วงนี้ถ้าต้อง ติดต่องานนะครับเจอคนในเครื่องแบบต้อง save ตัวเองดีๆนะครับรัดกุมดีๆแล้วก็อย่าทำอะไรที่ผิดกฎนะครับกฎเกณฑ์กฎหมายกฎ ต่ออะไรก็ตามบางทีจะโดนเล่นงานได้นะฮะช่วงนี้ต้องทำอะไรให้มันตรงๆนะครับแล้วก็ คนที่ต้องระมัดระวังคนที่สองนะครับคราวนี้มันจะเป็นเรียกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเงินทองของเรานะครับบางทีเป็นคู่ค้าบางทีเป็นหุ้นส่วนบางทีเป็นคนที่พูดคุยนะครับในเชิงของธุรกิจธุรกรรมนะครับหรือว่าใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องผลประโยชน์อะไรส่วนตัวกับเรานะครับในช่วงนี้ต้องรัดกุมเอกสารการพูดคุยแล้วก็ จะเป็นอะไรที่อารมณ์อร่วยบางเรื่องก็ไม่ไม่ค่อยได้ก็ต้องเบรกนะครับก็อาจจะทำอะไรที่เป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นหลักเป็นการนะครับช่วงนี้ทำให้มันตรงๆดีที่สุดนะฮะแล้วคนต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะครับคือคนที่พบหรือเจอนะครับใหม่ๆช่วงนี้อาจจะเจอในโซเชียลก็ได้นะฮะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักหรือว่าใครที่โผล่มาในโซเชียลช่วงนี้บางทีมันมีบางอย่างที่ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจมีปัญหาส่วนตัวหรือมีอะไรที่เราไม่อยากเจอนะครับฉะนั้นการเล่นโซเชียลช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องวาจาในเรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับคราวนี้เรื่องของสถานที่ต้องระมัดระวังบ้างนะฮะสถานที่แรกนะครับจะเรียกว่า สนามกีฬานะฮะเออเดินทางไปสนามกีฬาหรือสวนสาธารณะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบางทีอาจจะเจอคนป่วยไข้ไม่สบายหรือบางทีทำของร่วงหายหรือเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยเพราะฉะนั้นถ้าเดินทางหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับสวนสาธารณะหรือว่าสนามกีฬานะครับก็ต้อง save ตัวเองเป็นพิเศษหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่ให้ไปไปได้แต่ว่าต้อง save ตัวเองเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สถานที่ต่อมานะครับสถานที่ที่ใกล้น้ำหรือว่าบริเวณที่มีน้ำนะครับบางคนอาจจะเดินทางข้ามเรือ หรือว่าเดินข้ามเกาะนะครับเดินข้ามเกาะหรือว่าบางคนอาจจะว่ายน้ำในช่วงนี้ไปเล่นทะเลในช่วงนี้นั่นน้ำตกในช่วงนี้นะฮะก็ต้อง save ตัวเองมากหน่อยนะครับอย่าไปไหนไกลเกินหรือร่างกายต้องพร้อมนะครับไปตะคริวคือมันเกิดเรื่องอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับน้ำเห็นไหมฮะแต่ละวันแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนมันก็มีภัยเกี่ยวกับน้ำที่เกิดกับคนบางคนเพราะฉะนั้นเรียกว่ามันชงในช่วงนั้นพอดีดวงชะตามันก็สัมพันธ์แล้วก็บ่งบอกเพราะฉะนั้นถ้าเรา ในช่วงนี้เกี่ยวกับน้ำเราก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็ทำอะไรให้รัดกุมเป็นพิเศษด้วยนะครับ อีกสถานที่ต่อมานะฮะคือจะเรียกว่า คราวนี้ก็ต้องระวังคืนในตลาดนะฮะถ้าคุณต้องเดินทางเข้าตลาดหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับตลาดสดตลาดนัดอะไรเหล่านี้ก็ต้องดูแลนะฮะในเรื่องทรัพย์สินร่างกายแล้วก็ดูแลง่ายๆคือรีบไปรีบกลับทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอเคครับกลับละนะครับตอนทอนตังถูกไหมใส่ให้แบงค์พันทอนมาให้เรานึกว่าแบงค์ให้แบงค์ห้าร้อยคือมันต้องมีสติเป็นเป็นพิเศษนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะนี่คือเรื่องราวของชาวราศีมังกรนะครับนี่คือใครที่อยู่ราศีนี้หรือว่าใครที่รู้จักคนอยู่ราศีนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเป็น เรียกว่าแฟนเป็นลูกอะไรก็ตามต้องเตือนเขานิดนึงนะฮะบางทีมันจะเกิดเหตุเรื่องราวนี้คนราศีเดียวกันนะครับเราก็จะได้ save เขาแล้วก็ทำให้ท่านต่างๆไม่เกิดเหตุได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอนะครับสวัสดีครับ